พระจักรพงศ์อภิวันโน พระธีรศักดิ์ธีรสัพโพ พระโยธินโยคะวุตโต พระทวัตธรรมวโร พระนิรุตนิรโต พระดอนพุตตโร พระวีรพงศ์กิติปัญโย พระสุรสิงห์เตชะวโร พระสุรณะสุภาจาโร พระสุรชัยสุรปัญโย พระปฏิภาณปฏิภาโน พระมงคลกิติธโร พระจิรวิจิรวิโช พระจิรพัฒน์จิรพัทโท พระณัฐวุฒิจันทธรรมโม พระรัชชานนท์ฉันทจิตโต พระธีรพงศ์เตชะพโล พระราชันกตปุญโญ พระสงกรานต์วรธรรมโม พระสมชายสมัชชาโต พระประจักษ์กิตติสัทโธ พระธรรมนาถจารุธรรมโม พระณัฐวุฒิมหาปัญโย พระศักดิ์นรงค์ปัญญาวโร พระวรวิทย์เตชะธรรมโม พระวรายุสันตจิตโต พระสิริศักดิ์คุณวโร พระพรหมวิจิตรฐานะนิโย พระกิตฐานิสโร พระธีรพัฒน์พระธรรมโม พระสุรธรรมบัณฑิตสุธรรมโม พระสุรชัยสุรปัญโย พระชริตปภาโส พระสมมาตรธรรมวโร พระธนพลกิติพโล พระสัจชัยอติเมโท พระพยัญญูพระรัญญูฐานะวิโร พระสินชัยยโสธโร พระปกินวิทย์เกสโร พระทวิตปภาโส พระกิติจักรกิติธโร พระสุพรรณอธิปัญโย พระบุญมีจันทธรรมโม พระเทิดศักดิ์จุลธรรมโม พระอานันต์อานันโท พระปวรุษปัญญาวชิโร พระวัชรินทร์ธรรมทีโป พระยุทธพรธีระวังโส พระคณิสรจันทโสภโน พระธเนศสุจิตโต พระศักดิ์ชัยขันติธรรมโม พระสุชาติวิสุทโธ พระธนชัยเขมโก พระภานุพงศ์อภิญาโน พระอานนท์สมจิตโต พระวิชัยอภโย พระปิยะปัญญาธโร พระเจษฎาภรณ์ธรรมิโก พระจิรพงษ์อังสุธรรมโม พระจิรพงษ์อังสุธรรมโม พระวีรชนขันติโก พระนภัสนาควโร พระทองแดงจันทวโน พระมานพธรรมวโร พระสุทัศน์สุจินโน พระธีรพัฒน์โชติธรรมโม พระอาทิตย์มหาวีโร พระวสันต์กันตาโพ พระคุณพงศักดิ์คุณวีโร สมณเณรพงศพัฒน์ แค่นาค สมณเณรธนชิตเจตนาเสน สมณเณรธนพล ธนูธรรมทัต และสมณเณรอาทิตย์เจตนาเสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้โน่นมาเก้ ได้ไอ้องค์ท้ายเขารับยัง ไม่ใช่องค์เมื่อกี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมเอาก็ครบแล้ว ไอ้มือตรงนี้ก็นึกว่ายังอยู่อีกองค์หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พอจะกลับก็ค่อยดู เปลี่ยนกันสำหรับรูปที่ ไม่ใช่ชื่อตัวเอง วิธีการก็คือรูปที่ไม่ใช่ชื่อตัวเองก็ไปรวมกันหลังห้องนู่นหลังจากกราบพระแล้ว ในหลังจากที่เรา ผ่านการแนะนำสั่งสอน ทางทฤษฎีและปฏิบัติมา เดี๋ยวสังเกตเห็นอยู่หลายรูป ก็ฝาก เฉพาะรูปที่ผมพูดไปเนี่ย ก็น่าจะรู้ตัว ว่าเวลากลับไปอยู่วัดแล้ว ให้สังเกต เวลานกกระจาบมันบินมา ใกล้ๆเรา ระวังมันจะมาทำรังที่หนวด พอสังเกตดูมีน่าจะเจ็ดแปดรูป ไม่โกนหนวด ไม่แน่ใจว่าอยู่วัดเดียวกันหรือว่า ไว้ เอาอย่างกัน ก็ต้องโกน เพราะว่าเป็นพระ แล้วเหมือนว่าไปกันหนวดเอาไว้จนดำเป็นปื้นเนี่ยมันดูแล้วไม่ เข้ากันกับความเป็นพระ แม้ จะยังไม่ถึงวันโกน มันก็ต้องโกน อย่างพวกนี้ ก็ต้องโกน แต่โกนทุกวันมันก็อาจจะไม่ไหวแต่ถ้าเห็นว่ามันจะเริ่มครึ้มเนี่ยก็ต้องโกนนะ เพราะว่ามันไม่อยู่ในช่วงที่เราจะต้องว่างจะหล่อจะเท่อะไร แล้วในระยะเวลาของการอบรมมาทั้งหมดเนี่ย เราก็เป็นแต่ผู้ฟัง มีข้อข้องใจอะไรจะถาม ครูบาอาจารย์บ้างไหม มีบ้างเปล่า ไม่มีใครสงสัยบ้างเลยหรือว่าผมบรรลุขั้นไหนแล้วนะ ฮะ เราวิปัสสนากรรมฐานนี่มันต้อง หวังผลบรรลุ ความจริงเราเนี่ยบรรลุกันวันละหลายรอบ แต่เราไม่เข้าใจภาษาพระกันเอง เพราะอารมณ์ของกรรมฐานเนี่ยเมื่อมันได้แล้วเนี่ย มันจะมีอารมณ์ที่เรียกว่าเป็นสมาธิ ระดับที่เป็นพื้นๆเลย เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ อย่างเช่นเรานั่งกำหนดจิตไป แล้วมัน หยุดฟุ้งซ่านมีสติกำหนดรู้อยู่กับองค์บริกรรม เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ สมาธิ ชั่วขณะ แต่ถ้าสามารถคุมสติไปได้ระยะยาวเกิดความนิ่งของจิต ละนิวรณ์บางอย่างได้ มันก็เป็นอุปจารสมาธิ แต่ถ้าถึงขั้นกับทำให้จิตมันมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ละถีนมิทธะ อุทธัจจะโคกุกุจจะเป็นต้น คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจความง่วงเหงาเห่านอนถีนมิทธะ พยาบาทะไม่มีความโกรธกระทบกระทั่ง ไม่มีความรู้สึก นึกถึงคนที่ไม่ชอบกันที่เป็นพยาบาทะ มันเหลือแต่เอกคตารมณ์อารมณ์ที่เป็นหนึ่งเขาก็เรียกว่าอัปปนาสมาธิ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยลูกๆที่มาปฏิบัติเนี่ยคงได้คณิกะสมาธิกันวันละหลายครั้ง แต่เราไม่รู้จักเองว่านั่นแหละมันคือสมาธิ คำว่าสมาธิมันไม่ได้หมายความว่าจะไปนิ่งนิ่งอย่างเดียว ที่เรียกว่าเข้าฌานไอ้นั่นมันต้องใช้เวลานาน เวลาเราสวดธรรมจักร ถ้าหลวงพ่อนำสวด กลางกลางบทมันจะกล่าวถึงพรหมโลกกับเทวโลก มันเป็นที่อยู่ของใคร เออถ้าใครบวชอยู่ก็ไหนๆก็ใช้เวลาที่บวชอยู่เนี่ยไปศึกษาแนวทางหลักคำสอนในศาสนากันบ้าง คือเราต้องสงสัย ไอ้โลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นที่อยู่ของใคร ที่พระพุทธเจ้าเขาบอกมันมีสามภพสามภูมิต้องเวียนว่ายตายเกิดกันเนี่ย โลกมนุษย์มันเป็นที่อยู่ของใคร ของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ใช่ไหม ตั้งแต่แมลงวีแมลงวันไปเลยเนี่ยมันจะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้มันต้องอยู่ในโลกนี้ ผู้มีบาปก็ไป เปรตอสุรกาย นรกเป็นอธิสัมมานกายไม่เห็นตัวตน มีแต่จิตวิญญาณไปเสวยวิบากกรรมมันเป็นทุกข์อยู่ นั่นคือเป็นที่อยู่ของพวก มีบาป ไอ้สวรรค์มันเป็นที่อยู่ของใคร ในสวรรค์เขาเรียกว่า เทวภูมิเทวภูมิมันแบ่งออกเป็นสองระดับ ก็คือในระดับ เป็นที่อยู่ของเทวดา กับเป็นที่อยู่ของพวกพระพรหม เอาแล้วทำไมมันถึงต้องมีระดับ ทำไมมันไม่มี แต่เฉพาะ ที่อยู่ของเทวดาอย่างเดียวหรือทำไมไม่มีที่เป็นที่อยู่ของพระพรหมอย่างเดียวมันต้องไปศึกษาแล้วก็ต้องหัดสงสัย ผู้ไปด้วยอำนาจของทานศีลภาวนานำพา จิตดวงสุดท้ายหลังจากดับ มันจะไปเทวโลก ชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังของกุศล ชั้นล่างสุดก็จาตุมหาราช เป็นที่อยู่ของ ท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นจตุโลกบาลคุมทิศทั้งสี่ เวสสุวรรณก็คุมภูตผีปีศาจ ท้าวกุเวรท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ก็จะคุมนาคคุมคนธรรพ์ ชั้นต่ำสุด พวกนี้อายุสั้นกว่าบรรดาเทพชั้นอื่นๆห้าสิบปีในโลกมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในเทวโลกชั้นต่ำสุด จาตุมหาราชิกานังเวลาเราสวดธรรมจักร ชั้นสองระดับสูงขึ้นไปหน่อยเป็นที่อยู่ของพระอินทร์ก็คือดาวดึงส์ ร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์ สูงขึ้นไปหน่อยเป็นชั้นที่สามก็คือชั้นยามา สองร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งใน สวรรค์ชั้นยามา สี่ร้อยปีในโลกมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์ชั้นที่สี่คือชั้นดุสิตอันเป็นที่อยู่ของพวกพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระเจ้าองค์ถัดไป จะอยู่ชั้นดุสิต แล้วก็ แปดร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์ชั้นที่ห้าชั้นนิมมานรดี ชั้นสูงสุดก็คือปรนิมมิตวสวัตตีเนี่ย พันหกร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของที่นั่น แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้มีบุญไปเกิดในชั้นนั้นๆแล้วจะอยู่แค่ห้าสิบปีร้อยปีอย่างพวกเราที่ว่าในโลกมนุษย์ หมายความว่าเขาจะอยู่ในปีอันเป็นทิพย์ ถ้าเปรียบเทียบในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โลกมนุษย์ผ่านไปร้อยปีที่นั่นได้วันหนึ่งคืนหนึ่ง ถ้าตีว่าที่นั่นวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับเดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็เอาสามสิบคูณสามร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยปีก็จะเป็น สามร้อยปีในโลกมนุษย์ได้ที่นู่นเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็ว่า เออสิบเดือนก็สามหมื่นปี ถ้าไปเกิดสักสิบปีแล้วที่นี่ตายหมดอาจารย์หวังก็ตายเกิดแล้วเกิดอีกไม่รู้กี่รอบแล้วก็จะเจอกัน วัดภูมิโคกนี่จมไปในธรณีไม่ต่ำกว่าโยชน์หนึ่ง ถ้าท่านไปอยู่ในสวรรค์ชั้น ปรนิมมิตวสวัตตีคือชั้นที่หกไปอยู่แค่สิบปีเท่านั้นที่นี่ผ่านไปเป็นแสนปี ไอ้พญามารที่มาแย่งที่นั่งพระเจ้าวันตรัสรู้ที่ มัน มีรูปจินตนาการที่เราเห็นพระพุทธเจ้าชี้นิ้วลงที่เรียกปางสะดุ้งมาร นั่นแหละ เป็นเจ้าพ่ออยู่ ที่ปรนิมมิตวสวัตตีสวรรค์ชั้นสูงสุดแต่ว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิไอ้ตัวเนี้ย พระพุทธเจ้านิพพานในสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีนี้ ที่นู้นยังไม่ได้สองวันเลย ได้ป่ะ เอาทีนี้พรหมโลกอ่ะ มันเป็นที่อยู่ของใคร พวกไปได้ทานศีลภาวนามันไปได้แค่หกชั้นนี้พรหมโลกมันมียี่สิบชั้นนะนะ แบ่งออกเป็นรูปภพสิบหก อรูปภพสี่ รูปภพนี่คือเป็นพรหมที่มีกายปรากฏอยู่ในชั้นนั้นๆที่เราเคยเห็นภาพจำลองว่าเป็นพรหมสี่หน้าอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ นั่นอยู่ในระดับสิบหกชั้น ส่วนพวกที่ไปอยู่ชั้นที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบนะมันจะไม่มีกายปรากฏมีแต่ลมหายใจ ถ้าเปรียบเทียบกันมีจิตวิญญาณอยู่ไม่มีกายปรากฏ พวกนี้ไปด้วยสมาบัติแปดที่เป็นการพิจารณาอากาศเป็นอารมณ์ อากาสานัญจายตนะฌานพวกนี้ ไปอยู่ที่นั่นไม่มีกายปรากฏแต่มันไม่หมดกิเลส ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าบอกมันยังไม่จบ จะไปอยู่บน อรูปภพสักกี่ร้อยล้านปีก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเมื่อกำลังฌานเสื่อมลงมันจะวนกลับมาเกิดอีก ไอ้ที่มันเป็นที่เกิดของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่เป็นพระอรหันต์มันมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดแห่งนะพวกท่านจะจำเอาไว้แล้วก็ไปเลือกดู เป็นอบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์โลกหนึ่งเป็นห้า เทวโลกหกเป็นสิบเอ็ด รูปภพสิบหกอรูปภพสี่อีกยี่สิบรวมแล้วเป็นสามสิบเอ็ด จะพ้นจากไอ้สามสิบเอ็ดแห่งนี้ได้ต้องทำจิตให้บรรลุอรหัตผลเท่านั้น หรืออยากไปอยู่อบายภูมิสี่อยากไปตกนรกก็เก๋ให้มากด่าเจ้าอาวาสหลัง ขี้เกียจไม่ต้องทำวัดสวดมนต์สึกไปก็ไปตีหน้าด่าแม่ทุกวันไปทะเลาะกับพ่อทุกวัน ตีหัวมาด่าแม่เก็บทุกวันได้ไปอยู่แน่นอนไม่ต้องกังขาพระพุทธเจ้ารับรอง เออ แต่อยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมาไว้ทุกวันตายกำลังเมายิ่งดี ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นส่วนใหญ่ แล้วจิตประกอบด้วยความโลภมากโลภ ไม่รู้จักจบสิ้นแล้วก็ทำทุกวิธีทางเพื่อจะให้ได้ครอบครองโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนพวกนี้ก็ไปเกิดเป็นเปรตหมด อันนี้ก็คือพูดคร่าวๆว่ารายละเอียดจริงๆแล้วมันไม่ใช่หมายความว่าไปอยู่ตรงนั้นผลกรรมก็จะจบ เช่นไปตกนรกก่อนหมดกรรมจะต้องตกนรกมาอยู่ในภูมิของเปรตหรือไปอยู่ในภูมิของอสุรกาย ไปเสวยกรรมต่อแต่เบากว่านรกหน่อยหนึ่ง เศษกรรมเหลือทำให้ไปเป็นเปรต ทนหิวโหยกระหายไปกี่ล้านปีไม่รู้เศษกรรมยังไม่หมดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานกี่ภพกี่ชาติก็แล้วแต่เศษกรรมยังไม่หมดมาเกิดเป็นคนก็ง่อยเปลี่ยนเสียขายากจนวิกลพิการพวกนี้กรรมยังไม่หมด อันนี้คือพูดให้ฟังว่าเราเป็นนักบวชเนี่ยมันต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ ไอ้เรื่องรูปว่าไหนสวยไม่สวยหน้าไม่หน้าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เวลาต้องไปศึกษา ตอนผมบวชใหม่ๆมีพระอยู่องค์มันสติไม่ค่อยดี แล้วเดินไปบิณฑบาตด้วยกันที่หนองคุ้ม อำเภอดอนเนี่ยอยู่ไปคอนคอนไปทำวัดละซิ่ง ไอ้ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นแหละผมไปพักบ้านอยู่ แล้วก็ต้องไปบิณฑบาตกับเขา ไอ้ความที่มันประสาทไม่ค่อยดีนะ วันหนึ่งมันเป็นท่ามจากห้องบ้านก็มีแต่คนแก่ๆเนี่ยมาใส่บาตร มันท่ามว่างี้ ถ้าท่ามจริงๆนะบ้านแกนี้ ไม่มีลูกสาวที่หน้าตาดีๆแล้วมั้งเลยเอาไปถามเขา <laughs> ประสาทไม่ค่อยดี มีแต่คนแก่มาตักบาตรมันไม่ตกอารมณ์ เออมันไม่ใช่เวลานะไปศึกษาธรรมะกันเรื่องพวกนี้ถ้าศึกษาจริงๆแล้วมันมันจะได้ศรัทธาทำให้เราอยากทำดี อันนี้จริงๆผมกล่าวว่าจะไม่พูดอะไรมากหรอกก็ถือว่าฟังมาเยอะแล้วแต่พอมันนั้นแล้วมันไหลไป เพราะว่าบวชนานที่ฐานมาก เอานะ ก็ในเมื่อเปิดโอกาสว่าเราฟังมาตั้งห้าวันแล้วอยากจะถามอะไรบ้างไหมไม่มีใครถามผมก็เลยพูดให้ฟังห้าเวลา เป็นนั้นว่า จบกันอนุโมทนาขอบคุณกับทุกรูปทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ก็ขอให้เดินทางกลับวัดด้วยความสวัสดิภาพและปลอดภัยกันทุกรูปทุกท่านเดี๋ยวไหว้พระกัน